สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 063-453-9224 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถที่ร้านกันนะคะ ว่าเรามีรถรุ่นไหนยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านนอกกันก่อนนะคะ ไปคันนู้นเลยลูก คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นรถรุ่น M8540 นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูสภาพรอบคันกันนะคะ อันนี้เราจะขายตามสภาพนะคะ 499,000 นะคะ 499,000 มีอุปกรณ์ใบดันอย่างเดียวนะคะ เป็นราคา ค่อนข้างดีงามเลยสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรถปี 2555 นะคะ ราคาขาย 499,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ระบบการใช้งานเรามีคลิปแยกนะคะ ตัวนี้ เราลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ราคาถูก แล้วก็คือเครื่องเกียร์ระบบใช้งานได้ปกตินะคะค่ะ ถ้าเราไปปรับสภาพจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ ราคานี้ 499,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ถัดไปนะคะ จะเป็นตัวยันมา EF494T ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสระแก้วมากๆเลยนะคะ คันนี้ราคาเบาๆ 299,000 บาท มีไปพร้อมกับใบดันตัดหญ้านะคะ และตัวถัดไปอันนี้คือรถเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็จะมี L40 L47 แล้วก็ L40 อีกนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้านะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลย เราเอามาจอดข้างหน้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ คันแรกเลยจะเป็นรถรุ่น L4508DI นะคะ รถปี 53 เราปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเช็ครั่วเช็คซึม รถคันนี้มีเปลี่ยนยางนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีรูปมีคลิปในการทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะคะราคาขายของรถคันนี้อยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นรถรุ่น L4508DI นะคะ รถคันนี้ปี 53 เหมือนกันนะคะ ปรับสภาพทำสีรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ รถคันนี้เราทำให้สวยๆเลย มีคลิป มีรูปแยกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ขอดู เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ ถัดมาจะเป็นรถ L4018 นะคะ คันนี้สวยมากๆ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ค่ะทุกอย่างเดิมๆหมดไม่ได้ทำสีนะคะสำหรับคันนี้คือรถปี 63 ใช้งานประมาณ 200 ชั่วโมงนะคะ สีใบดันยังติดอยู่เลยนะคะ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ 469,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพวนหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 400,000 ตัวนี้กี่ชั่วโมง 700 ชั่วโมงนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะที่เรามาจอดนะคะ 459,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหลังนะคะ ผานพวนหลัง ถัดมาก็จะเป็น L4018 เหมือนกัน ตัวนี้ราคาเบาๆค่ะ 399,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีคลิปมีรูปแยกให้เลยนะคะ คลิปทดสอบระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว L3218 นะคะ L3218 ทุกตัวเป็นปี 63 สภาพสวยๆ ใช้งานหลักร้อยชั่วโมงทั้งหมดนะคะ ค่ะ ถัดไปจะเป็นตัว L4018 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราติดตั้งชุดใบดันดินหน้าใหม่นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น L3218 Kiss นะคะ เป็นรถปีใหม่ น่าจะเป็นปี 64อะค่ะ ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานกี่ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จำไม่ได้ สักครู่นะคะ ตัวนี้ 260 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ใช้งานน้อยมากๆเลย ราคา 380,000 นะคะ เป็นตัว Kubota L3218 SP ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้แนะนำมากๆเลย มีระบบ KISS ให้ด้วยนะคะ เป็นระบบเหมือนระบบ GPS นะคะ ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น L3218 เหมือนกันนะคะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ ค่ะ และตัวที่วางอยู่จะเป็น L4708 นะคะ ราคา 389,000 บาทนะคะ ตัวนี้มีคลิปมีรูปแยกนะคะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น L4708 เหมือนกันนะคะ ปี 55 ราคาดีงามมากๆ 369,000 บาทนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ขายตามสภาพ คือถ้าลูกค้าอยากได้ตามสภาพก็มีอยู่หน้าร้านหรือหลังร้านเนี่ยมีหมดนะคะ แต่อันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองนะคะ อันนี้จะเป็นรถรุ่น L4708 SP ราคาขายอยู่ที่ 29,000 นะคะ ยางใหม่ 4 เส้นเลยตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อวานยังไม่ได้ทำรีวิวแยกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามรถคันนี้มาได้เลยนะคะ 4708 SP นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไปดูข้างหน้านี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น B2740S นะคะ ปี 62 ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ รถยังมีให้เลือกนะคะ 32 ก็จะมีอยู่หลายคันนะคะ ท่านใดสนใจคันไหนบอกมาได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะ คันนี้นะคะ จะเป็น รถรุ่น L3608 SP นะคะ ค่ะราคาขายอยู่ที่ 330,000 นะคะใบดันผ่านพรวนนะคะ ดูตัวนี้ก็มีคลิปแยกถ้าลูกค้าสนใจขอดูคลิปขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นโซน L50 ทั้งหมดนะคะยังมีให้ได้เลือกชมสนใจคันไหนนะคะก็ขอดูรูปดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ดูตรงนี้จะเป็น L50 ทั้งหมดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาที่เราเอาออกมาขายนะคะเป็นหลังคาไฟเบอร์เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งใน Lazada ตอนนี้นะคะ หลังคาไฟเบอร์ตัวนี้จะเป็นรุ่นปรับความหนาแล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากที่แบบ มีลูกค้าคอมเมนต์อยากให้มันหนาเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคือของเดิมมันก็ดีคือความหนาตัวนั้นใช้ได้ละแต่ในเมื่อลูกค้าแบบ ติเขาเรียกว่าอะไรแนะนำเข้ามาเราก็ปรับปรุงนะคะแต่เพิ่มความหนาให้แล้วนะคะส่วนสำหรับหลังคาไฟเบอร์นี่ค่อนข้างเหนียวทน นะคะไม่ได้ใช้ วัสดุไม่ใช่พลาสติกนะคะ ถัดมาจะเป็น L4 L50 อีกคันหนึ่งที่สวยๆเลยเปลี่ยนยางแล้ว ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตรถในร้านที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ราคาถูกมาซื้อตามสภาพด้านหลังก็มีนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ